สวัสดีครับวิดีโอนี้พูดถึงเรื่องของการไล่สเกล นะครับหรือว่าเล่นบันไดเสียงง่ายๆนะครับ ก็สำหรับผู้เริ่มต้นหัดโซโล่กีตาร์นะครับ สเกลนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับเป็นหัวใจของการทำต่างๆเรื่องต่างๆอีกมากมายในส่วนของกีตาร์นะครับซึ่งวันนี้ผมจะพูดถึงสเกลง่ายๆก่อนนะครับถ้าตามหลักจะเรียกว่าสเกล octave เดียวนะครับ สเกลเนี่ย จะเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับจะทำให้เราจดจำตำแหน่ง ของการโซโล่ได้นะครับซึ่ง ประโยคทุกประโยคหรือว่าเพลงทุกเพลงที่โซโล่มันก็อยู่ในสเกลเป็นหลัก เป็นตามปกติ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยสเกลนี่เป็นแบบฝึกหัดที่จะช่วยให้เราฝึกนิ้ว ได้ดีนะครับ เล่นสเกลไปก็ฝึกนิ้วไปนะครับใช้สเกลนี่เป็นตัวฝึกได้ตลอดชีพของการเล่นกีตาร์กันเลยทีเดียว นะครับสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ยผมจะ เล่นที่บาร์5นะครับ เพราะว่าพอเราไปเล่นบาร์1มันจะมีการที่เราต้องทางนิ้ว ออกมาให้กว้างมันจะค่อนข้างยากสำหรับคน หัดเล่นเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นเราโผล่มาปุ๊บที่ บาร์5ไปเลยนะครับ บาร์5มันก็จะตรงกับโน้ต C ที่มันก็เป็นคีย์ C อัตโนมัติเนี่ยเราก็ฝึกโซโล่เริ่มต้นในคีย์ C เลย เนี่ยครับ วิธีการหัดเริ่มกันเลยนะครับเราก็วางนิ้วให้ตรงกับช่อง พวกแบบฝึกที่เราเคยเล่นมาต่างๆนะ เราวางนิ้ว 1 2 3 4 ก็จะเป็นบาร์ที่ 5 6 7 8นะครับนิ้วชี้เนี่ยช่องของเขาอยู่นี่นิ้วนี้ช่องอยู่นี่นิ้วนี้ช่องนี้นิ้วนี้ช่องนี้นิ้วใครนิ้วมันช่องใครช่องมันเป็นหลักไว้ก่อนนะครับถ้า ในเรื่องของการโซโล่เป็นเพลงค่อยไปปรับเปลี่ยนเอา แล้วแต่เพลงอีกทีนะครับแต่หัดเริ่มต้นหัด ตาม ช่องใครช่องมันนะครับผมจะเริ่มจากนี่เลยนิ้วที่1สายที่3เนี่ยเราจะล็อกนิ้วเป็น1 2 3 4ตามนี้นะครับ4 3 2 1 1 2 3 4 4 3 2 1นิ้วใครนิ้วมัน นิ้วที่1นิ้วที่2นิ้วที่3นิ้วที่4อีกครั้งนะครับนิ้วที่1สาย3นิ้วที่3สาย3โดเรมาละโดเรโดเรนะครับ อันนี้คือสายแรก ตอนแรกหัดปุ๊บจำก่อน พยายามดีดลงขึ้นสลับกันไปเป็นปกติก่อนนะครับ มือขวาก็จะเป็นลง เนี่ยครับ เป็นลักษณะนี้ไป นะครับสายที่2ก็นิ้วที่1นิ้วที่2นิ้วที่4เอามารวมกัน เนี่ยครับ สายที่3นิ้ว1สายที่3นิ้ว3นะครับสายที่2นิ้ว1สายที่2นิ้ว2สายที่2นิ้ว4โดเรมีฟาโซ โดเรมีฟาโซโซฟามีเรโดพอเล่นได้ปุ๊บท่องจำไม่ได้เลย จริงต้องฝึกทีละนิดแล้วมาต่อกันเมื่อก่อนตอนผมหัด ผมก็หัดจากไอ้แผ่นชาร์ตเหมือนกันนะครับแต่ตอนผมสอนเนี่ยผมขี้เกียจผมก็ไม่ได้ทำชาร์ตนิ้วให้ดูก็หัดตามกันไปแล้วจำให้ได้เลยจะมีประโยชน์กว่านะครับไม่ต้องดูไปดูมาเสียเวลาพร้อมกับคลิปวิดีโอเนี่ยแล้วก็หัดไประหว่างฟังผมพูดก็ ท่องจำให้ได้ มาถึงสายสุดท้าย 5 7 8มันต้องไขว้กันสองสาย 5 7 8 5 7 8ในสายที่1คราวนี้เอามารวมกัน นะพอเล่นเขาเรียกว่าเล่นขาไปได้แล้วนะจำให้ได้ก่อน เล่นย้ำๆซ้ำๆให้จำให้ได้ก่อนนะแรกๆนิ้วมันจะไม่ค่อยเป็นตามใจสั่งมาเท่าไหร่ มันก็จะติดๆขัดๆบ้างก็ปล่อยมันครับเล่นบ่อยๆเนี่ยก็ได้เอง ทุกปัญหาแก้ด้วยการเล่นบ่อยๆเล่นเยอะๆนะครับเดี๋ยวเล่นได้เอง เนี่ยแล้วก็เล่นให้คล่องเลย ถ้าเราตัดใจฝึกทีละสเต็ปนะ นี่ใช่ไหมพอได้จำได้ละก็ฝึก เนี่ยครับพอ สมมุติว่า ท่องจำได้ละคราวนี้มาทางไหนก็กลับทางนั้นไงง่ายมาก กลับ ครับ ผมจะซ้ำตัวสุดท้ายด้วยโดเรมีฟาโซลาทีโดกลับ แล้วมือขวามันจะลงล็อกพอดี เนี่ยกลับ แล้วมันก็จะมาลงทำให้เราดีดสลับไปอย่างเงี้ยครับได้เรื่อยๆ อันนี้คือสเกล1 octave ที่ ง่ายมากผมเมื่อก่อนผมเริ่มต้นผมก็หัดอันเนี้ย แล้วมันช่วยในการโซโล่ได้ดีการแยกนิ้วครับความสัมพันธ์ระหว่างสองมือแรกๆมันจะมี อะไรลักษณะนี้ก็ไม่เป็นไร นะครับเล่นไปเยอะๆเดี๋ยวมันก็ค่อยๆเคลียร์เอง เนี่ยครับหัดไปกลับไปกลับไปเรื่อยๆให้จำได้ นะครับพวกนี้จะเป็นแบบฝึกหัดที่ดีในความสัมพันธ์ทั้งสองมือ เนี่ยครับเล่นไปไปกลับซ้ำๆแล้วก็พอเราเล่นได้เราจำได้มันเป็น C อยู่ที่บาร์5ใช่ไหมเวลาฝึกถ้าคนจะฝึกโซโล่จริงๆเนี่ยเล่นให้ครบทุกบาร์เล่นอันเดียวนะ เลื่อน เลื่อน มันสุดแค่นี้ก็กลับ เนี่ยครับแบบฝึกหัดชั้นดีเลยนะครับฝึกแล้วเราจะได้เรื่องของกำลังนิ้วได้เรื่องการแยกนิ้วในการโซโล่เป็นปกติที่สำคัญคือความสัมพันธ์ระหว่างสองมือมือซ้ายกับมือขวา นะครับเวลาเล่นมันก็ไปตามเพลงอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย สเกลอันเนี้ยง่ายที่สุดสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นถ้าไปหัดอันบนก่อนมันต้องโกงมือ เพราะฉะนั้นหัดอันนี้ก่อน นะครับอันนี้มันอยู่สายล่างกดก็ง่ายกว่าใช้กำลังน้อยกว่าแล้วก็ฝึกเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสองมือได้เลย เนี่ยครับ นะครับทบทวนอีกที นะครับสายที่3นิ้ว1สายที่3นิ้ว3สายที่2นิ้ว1สายที่2นิ้ว2สายที่2นิ้ว4สายที่1นิ้ว1สายที่1นิ้ว3สายที่1นิ้ว4นะครับลองฝึกกันดูนะครับฝึกเยอะๆเล่นเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวคล่องเองเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวผมมาต่ออันอื่น นะครับที่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับเดี๋ยววิดีโอนี้ขอบคุณมากๆขอให้ท่านมีความสุขในการเล่นกีตาร์นะครับสวัสดีครับ